สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ นี่เสียงนกนะคะ แต่ยังไม่มีหน้านกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหน้านกคงเบื่อแล้ว ตอนนี้หน้าตอนนี้คือคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นะคะ มีของประธานของกลุ่มเรานะคะเอ้
หน้าหนูหน้าหนูคนต่อไปแต่ไม่ได้แปลว่าหนูมีอายุรองจากมีนะคะ
นี่ หนู เอ้ คุณดวงตาตุงคมณี
หนูชื่อดวงตาตุงตุ้งตุงค่ะ
เย้ อ่าต่อไปอ่าค่ะคนต่อไปค่ะ จำได้ไหมคะเท่มากคนนี้นะคะเท่มาก
ชื่อไปพี่
ชื่อค่ะ เอ้ยอีกคนนะคะอีกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
เมียตาแอด
ภรรยาคุณแอดสมบัติคุณพ่อแอดสมบัตินะคะเอ๊เอ๊ที่เล่นเป็นพ่อเราเล่นเป็นพ่อเรา พ่อตี
ฮัลโหล test
สวัสดีครับ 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 อ่าผมก็
ค่ะ
ใครดีอ่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
อ่าจีรศักดิ์ครับจีรศักดิ์
จำไม่ได้เลย
อ๋อปิ่นสุวรรณ
ฮะฮะ
มากับใครมากับใคร
มากับใครมากับใคร
มา มากับน้องแดงเขาครับ
เออน้องแดงสวัสดีค่ะ
น้องแดงนี่ไปไหนไปตัวย
ว้าวโอเค โอเคค่ะอาหมูหมูหมู
แล้วผมจะพูดยังไงเจียศักดิ์เขายังลืมชื่อตัวเอง ผมสมภพเบญจาธิกุลครับ
อาหมู เย้ อ่าอ่าอ่าใครคะ
ตอนนี้คนคงจำได้ เพราะว่าที่ผ่านๆมาคงจำไม่ได้
โอเค
อ่าสวัสดี
อ่า ไป อ่าใครก่อนอ่ะ อ่าหนุ่มๆก่อนเอาหนุ่มๆมาใครบ้าง
เอ่ออ่าสวัสดีครับเต้ยเป็นหนึ่งชัยชิตนะครับ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอ่ะค่ะโทษนะคะ
สวัสดีค่ะไกรลาดเกรียงไกรค่ะ
อ่า
นี่คือคุณพ่อเกรียงไกรค่ะ
โอ้
พี่พี่แหมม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 ก่อนพี่แหมม
อ่าพี่แหม่มก่อนพี่แหม่มก่อนพี่แหม่ม
โรสซ่าบอกสิโรส
โร
ล้น
ซ่า
ซ่า
ตา
โรซ่านางสาวทอง
โรสซ่า
ทำท่าทำท่า
สร้อย โอเคอ่าพี่โอ
สวัสดีค่ะวิยดาอุมารินนะคะ
อ่ะป้าแต๋วป้าแต๋ว
ป้าแต๋วป้าแต๋วนี่พี่
ป้าแต๋วป้าแต๋ว
นี่ป้าแต๋ว
ป้าแต๋ว
ป้าแต๋วป้าแต๋วน่ารักที่สุด พี่แต๋วน่ารักคุณนายชื่ออะไรคะคุณว่าอะไรคะชื่ออะไรยา
ใช่ อ้าวลืมลืมลืม
สวัสดีค่ะหนูคนสุดท้องหนูติ๋วอรสาค่ะ
อ่าแล้วคุณสุดสองเนี่ย
อ่ะค่ะอ่าอ่านี่คนสวยคนสวย อ๋อค่ะเย้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเอาไว้ก่อนเจ้าของบ้านยัง
อายนันท์ครับ
เอ๊